สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Fon&Korn Family พากินพาเที่ยวตกปลาจ้า วันนี้แม่บ้านจะนำเสนอเมนูแกงเห็ดฟางใส่หมูสามชั้นค่ะ แม่บ้านได้เห็ดฟางมาจากตลาดเช้านะคะ เห็ดฟางก็สวยมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะนำเห็ดฟางมาล้างน้ำให้สะอาดกันค่ะ นี่ โตๆไปเลยนะคะ น่ากินมากๆ ล้างเสร็จแล้วนะคะ ก็ดูสะอาดขาวจั๊วเลยจ้า มาค่ะ เราก็จะมาหั่นหมูสามชั้นกันต่อเลยนะคะ หมูสามชั้นแม่บ้านก็ซื้อมาจากตลาดเช้าเหมือนกันค่ะ ครึ่งกิโลกรัมนะคะ ทานได้หลายคนเลยค่ะ ล้างน้ำให้สะอาดก่อน แล้วก็นำมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ พอดีคำค่ะ หั่นเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้ลักษณะหน้าตาแบบนี้เลยค่ะ หมูชิ้นของเรานะคะ แล้วเราก็จะนำเห็ดฟางที่ล้างเมื่อสักครู่มา ผ่าครึ่งก่อนค่ะ จะได้ทานง่ายๆ ทานแบบสะดวกนะคะ นำตะไคร้นะคะ มาทุบแล้วก็หั่นประมาณ 1 นิ้วค่ะ เราจะใช้ประมาณ 5-6 หัวนะคะ ใส่มากไปก็จะทำให้ฉุนนะคะ เราก็จะใส่แบบพอดีพอดีค่ะ แล้วก็นำข่ามาหั่นเป็นแว่นๆแบบนี้นะคะ มีดก็ไม่ค่อยคมเท่าไหร่นะคะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ถ้า ดูไม่สวยงามเท่าไหร่นะคะ เราก็จะ ตั้งกระทะไฟฟ้าจ้า เทน้ำยานางลงไปนะคะ บางคนก็อาจจะใส่น้ำเปล่านะคะ แล้วแต่สูตรของใครเลยนะคะ นี่คือสูตรอีสานนะคะ นำข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะคะ ใส่ลงไปเป็นสมุนไพรไทยของเราช่วยให้มีกลิ่นหอมและดับคาวจ้า จากนั้นนะคะเราจะโขลกพริกค่ะ ถ้าชอบเผ็ดเราก็ใส่เยอะๆนะคะ หรือว่าไม่ชอบก็ไม่ใส่ก็ได้จ้ะ ช่วงเวลาที่รอให้น้ำเดือดนะคะ เราจะล้างใบแมงลักรอจ้า น้ำเดือดแล้วนะคะ เราจะนำหมูสามชั้นที่หั่นเมื่อสักครู่มาลงหม้อค่ะ ลงให้หมดเลยนะคะ แล้วก็รอน้ำเดือดอีกรอบหนึ่งนะคะ แม่บ้านก็จะ ต้มหมูนานหน่อยนะคะ ให้หมูนั้นเขามีความนุ่มแล้วก็เปื่อย เพื่อที่เครื่องปรุงที่เราปรุงลงไปจะเข้าไปในเนื้อหมูค่ะ จะได้มีรสชาติที่กลมกล่อมนั่นเองค่ะ เราก็คนๆได้แล้วนะคะ น้ำก็เริ่มเดือดปุดปุดปุดแล้วนะคะ นี่นะคะ จากนั้นเราก็จะนำพริกที่โขลกไปเมื่อสักครู่นะคะ ใส่ลงไปเลยจ้า แม่บ้านก็ชอบเผ็ดๆนะคะ แล้วเราก็จะใส่เครื่องปรุงง่ายๆนะคะ มีเพียงแค่ 3 อย่างเท่านั้นเอง ก็คือน้ำปลาร้า เกลือและผงชูรสนะคะ แนะนำให้ใส่ทีละนิดนึงก่อนนะคะ เพราะว่าถ้าเราใส่มากไปแล้วมันจะมีความเค็มแล้วเราจะแก้ยากนะคะ สูตรนี้นะคะทำง่ายมากๆนะคะ แล้วก็อร่อยมากๆเลยค่ะ ปรุงเสร็จแล้วเราก็จะคนนะคะ คนให้เข้ากันเลยจ้า และรอให้น้ำเดือดจ้ะ น้ำเดือดแล้วนะคะ เราก็จะนำเห็ดฟางที่เราล้างไปเมื่อสักครู่นะคะ มาลงใส่กระทะให้หมดเลยค่ะ นี่นะคะ ใส่ลงไปจุกๆเลยค่ะ เมนูนี้กินได้ 10 คนเลยนะคะ นี่บ้านเราก็จะเป็นอาหารจานเดียวค่ะ มีใครบ้างคะที่ทำอาหารจานเดียวแบบเยอะๆเลยนะคะ แม่บ้านก็จะชอบทำอาหารจานเดียวนะคะ แล้วก็ทำปริมาณมากๆทานได้หลายคนค่ะ นี่นะคะ เราก็จะรอให้เห็ดเขายุบตัวลงนะคะ แล้วก็รอให้เห็ดนั้นสุกก่อนนะคะ แล้วเราก็จะได้หน้าตาแบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆ จากนั้นเราก็จะนำใบแมงลักที่เราล้างไปเมื่อสักครู่นะคะ มาโรยหน้าปิดท้ายค่ะ นี่นะคะ แมงลักของเราก็จะช่วยในเรื่องของความกลิ่นหอมนั่นเองค่ะ ใบแมงลักนะคะ จะช่วยดึงดูดอาหารของเรานั้นให้มีกลิ่นที่น่ารับประทานมากขึ้นค่ะเพื่อนๆ เสร็จแล้วพร้อมเสิร์ฟให้คนในครอบครัวของเรารับประทานกันแบบอร่อยๆค่ะ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมคลิปนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัส